เนี่ยน้าปุ๊บ่นพ่อไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้เนี่ยน้าปุ๊ทำอยู่คนเดียวน้องอ้อมไม่มาช่วยน้าปุ๊
ใครทำอะไรอยู่หลังบ้านหนู
เออ บอกโจ๊กขุดร่องให้มันได้พอดีไหมล่ะ
เสียงคนเหยียบอันนี้น้องนึกว่า
เอาขุดร่องอ่ะ
ขึ้นบ้าน
อ๋อนึกว่าหมาขึ้นบ้าน
ก็เลยยายก็เลยนอนอยู่ในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียง
หมาขึ้นบ้าน
อะไรก็ไม่รู้น้องก็เลยเปิดออกมาดู
เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะให้น้าปุ๊ขุดร่องให้ มันจะได้
โอ้ยมาขุดร่องบัดนี้
มันจะได้แบบพอดีพอดีไงล่ะเอ้ย เสาะร่องสิเสาะร่องสิ แมนแมนถูกต้องแล้ว เดี๋ยวลองตรงนี้อ่ะลูก ให้น้อง เอาได้
ไม่ได้ทำอะไร
ก็วางแผ่นอะไรลูก พ่อเองนะปุ๊ชอบที่ผม ได้ทีเลย โอ้
โอ้ยโอ้เป็นว่าไม่ไม่เชื่อจะเชื่อเลย โอ้ยเป็นบักเลิก
เออแต่
เป็นกูเป็นสองมือ
แต่เห็นเสียงน้ำโตน้องคือโต
ไป
เออ
งานเล็กง่อเลยค่ะ
เด็กง้อเลยไม่ได้แสนเลยกูโอ้
บอกดิ
เดี๋ยวไล่ น้าปูออกแล้วลูกนะ เราก็ให้น้าปูลาออกแล้วลูกนะ เราไล่ออกเลย
โดนไล่ครับ ไล่
ไม่ต้องไล่ไปเอง
แล้วไปจะไป
ต้องไล่จะไปเอง
เลือดถือเรียง อยากตะปูเลยเมื่อกี้ เข้าไปยากดี
ตะปูไปยังไงเนี่ย
งอ
อ่ะ นั่นแหละ ได้ปะ ทำนี่ละ ผมเลยอ่ะ เอาอีกป่ะ เอาทำไปกันเลย อืม สาวสาว
ก็จะ
ก็ถึงเบาอ๋อ โอ้ กันจริงๆกันเดี๋ยวได้ปะ เออ เออ ต้องไปล่างอีกนะล่างไปต่อกันเลย พรุ่งนี้เหรอ
มันจะพูดเลยเหรอ พูดคำเดียวเลยเหรออันเนี้ย
พูดแล้วเนาะเออ ยังแล้ว เป็นเพื่อนอยู่นี่ โอ้ขุดเยอะแล้วนี่ลูก เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวก็ดูก่อน โอเค ตรงนี้
คนก็ไม่ได้ถึงทางไหนเลยไม่ซื้อ
ร้อนอยู่ดิไม่พอกันเลยดิ
ไม่ได้ก็เลยเนาะ
น้อยเดียว น้อยเดียวก็จะท่วงแล้วล่ะเลย เอา ขัน เออ เอาไปฟังเพื่อนเออถูกต้อง ฉันสลามคอยบลม โอ้
เอาละ
พี่บาทนะ
เสียงยังไม่คมนะ
นี่ครับผม ลูกเปตองลูก เอาเสียยาปะนี่ละ เออละเสียยาทางงานมันเป็นแปลนตัว ถูกต้อง แมนนะ อะไรนะ งู งูเลยเหรอ นี่ครับผม นะ ทายาทยายฮันนี่ ทั้งทำทั้งบ่น ทำไปบ่นไป บ่นเก่งเหมือนแม่มันเลย
ร้อย
เรียบร้อยแล้วบ่ ก็เป็น ต้องถามแม่โตแล้วแหละ ไม่รู้เอาสารพัดต้นอะไรมาปลูก ถามอันไม่ใช่อันนี้ฮะ ต้นหวานบ่หวานที่ปอบบ่ <laughs> อันนี้ที่จริงปลูกต้นผักหวานได้เฮ้ย ที่จริงปลูกต้นผักหวานในต้นลำไยหั่นนะ แต่ลำไยขึ้นงามกว่าผักหวานเนี่ยวะ
อันนี้หัวแม่นอะไรนะ
อันนี้ต้นดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวไม่กิน
ดอกกระเจียว อันนี้ใบเขียวเนี่ยดอกกระเจียว จมยังให้ ไม่เห็นอยู่ผู้เดียวจมยังให้ อ๋อ FC ไปดูในคลิปไอ้ปูให้ด้วยนะครับ ว่ามันบ่นอะไรให้ผมนะ ผมแล้วมาฟ้องผมนะ FC ช่วยไปดูให้ด้วยนะ ปกติแล้วแม่ลูกคู่นี้ชอบบ่นให้ผมนะครับ เวลามาแอบทำอะไรอยู่หลังบ้านนี่จะบ่นบ่นบ่น อ๋อ อ๋อปิดให้หมดไม่ต้องให้หายใจ เพิ่นเฉย ยืนบังกล้องพ่อจ๋านะ ฮะ ปลาบ่ บ่มีปลาขอดบ่ปุ๊บไปมนหาปลาขอดมึงด้วย มาเพิ่งได้บ่ จัดตัว โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมว่าพอดีนะครับ ของปูมาแอบทำอะไรอยู่หลังบ้านบ่าวบ้านนานะครับผมฝันที่เป็นจริงนะครับผมเนาะ คือผมฝันว่านะครับ ผมฝันว่า ไม้ พาเลทอยู่ตรงนี้ได้โดนย้ายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้คือฝันที่เป็นจริงนะครับตอนนี้ย้ายไปหมดแล้ว ทีนี้เวลาตอนเช้าๆมาย่าชีเดินผ่านหลังบ้านก็จะไม่ได้ยินเสียงแล้ว ปกติเหยียบเครื่องข้างเครื่องข้างเหยียบสังกะสี นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ